สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวทุกคนนะผม โอ้โห วิกฤตหนักเลยครับผม ถนนลาดกระบังครับผม ถนนเจ้าคุณทหารนะเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์นี่ไม่สามารถผ่านไปได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์จอดริมข้างทางจอดเต็มฟุตบาทเลยนะครับผม ทั้งสองฝั่งเลยนะ ถนนหลวงแพ่งนะ ที่ลงสะพานมาจากตลาดหัวตะเข้นะครับผม อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.กับอยู่ตรงหน้าโลตัสเลยนะครับเนี่ย มาไม่ได้เลยครับผม น้ำลึกมาก ฝนตกแรงครับผม สดๆเลยนะเนี่ย ลุยน้ำแล้วครับ ไปไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย อ๋อ รถเมล์ครับผม นี่รถมอเตอร์ไซค์ก็เข็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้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 เบาได้เบาครับ เบาได้เบา อ๋อ เป็นรถแบบนี้ก็ไปได้ครับ ไปได้ สถานการณ์สดๆเลยนะ น้ำเยอะมากครับ อัปเดตให้ FC ได้ชมนะ รถมอเตอร์ไซค์ผมนี่ไปไม่ได้ครับผม บอกเลย เปียกหมดแล้วครับ รถเมล์จอดมีรถเมล์จอดเสียอยู่นะผม น้ำลึกจริงๆดูครับ ดูครับคันนี้ โอ้โห ครึ่งล้อ ครึ่งล้อครับ มา ต้องห้ามดับนะครับ FC น้ำลึกจริงๆครับ ฟุตบาทจะอยู่ตรงนู้นนะ อยู่ตรงนู้น ฟุตบาทอยู่ตรงนู้น อันนี้สูงกว่าฟุตบาทอีกนะ นี่คือฟุตบาทนะครับผมเนี่ย นี่คือฟุตบาทนะครับ นี่พี่ตำรวจเขาก็อำนวยความสะดวกให้นะ รถติดยาวครับผม ยาวเหยียดไปถึงคาซิโอแล้วผม นี่ดูคันนี้ก่อนเนี่ย โอ้โห ท่วมป้ายทะเบียนเลยนะขนาด ลุยมากครับ รายงานสดแล้วครับผม กับช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวครับ FC ครับ สถานการณ์ ฝนตกหนักมากครับ ขณะนี้ก็ 3 ทุ่มนะครับเนี่ย รถเพราะว่าอยู่ว่ารถติดอะไรครับ ที่ไหนได้ครับตรงนี้ครับ ก็เขาก่อสร้างด้วยนะ ไปได้ครับไปได้ โอ้โหดูครับดู สายลุยครับสายลุย ก็มีรถจอดเสียนะ รถเล็กลากไม่ไปอ่ะ น่าจะตกหลุมครับผม มาได้ไหมรถบัส มันลึกจากตรงนี้นะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ ตรงไหนลึกครับ เดี๋ยวเราต้องสำรวจครับ ตรงนี้ลึกนะครับ พุ่งไปเลย เดี๋ยวรอให้รถ ทัวร์ไปก่อนครับพุ่งมาเลย อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ขึ้นฟุตบาทไป อ๋อได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ครับ สุดจัดครับติดหนักเลย ต้องไปฝั่งนี้ครับไปได้ไปได้ นี่ก็พี่กวิน สถานการณ์ อัปเดตครับอัปเดต โอ้โห ก็ให้เขาไปก่อนดีครับ สถานการณ์นะผม ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถนน หลวงแพ่งนะ เขตลาดกระบังนะผม ที่ลงสะพานหัวตะเข้มานะดูครับครึ่งล้อเลยนะผม มอเตอร์ไซค์นี่ลงไปนี่ก็ ห้ามดับครับผม ต้องเร่งเครื่องเต็มที่นะ นี่ก็ ขี่บนฟุตบาทแบบนี้เลย โอ้โหดูเบาครับเบาครับลูกพี่ หนักสุดๆครับ เมื่อกี้ฝนตกแรงมากนะประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ ฝนกระหน่ำเลย นี่มอเตอร์ไซค์ต้องขึ้นฟุตบาทแบบนี้เลยครับ ลงมาแบบนี้เลย สุดจริงๆครับ ดูครับดูมอไซค์ก่อนนู่น ห้ามดับนะครับนี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว ดับแล้วเนี่ย ดับเลย โอ้โห ดู สถานการณ์ ตึงเครียดครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งขามุ่งหน้าไปสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ ไปฝั่ง ไอ้นี่ด้วยนะ ไฟดับแล้วทีเนี้ย ก็ตัดไฟแล้ว โอ้โห สายลุยครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มา อวยความสะดวกให้นะผม ตอนนี้ก็ไฟดับแล้ว มืดมืดมืดไปหมดเลย ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ คันนี้น้ำเข้าสายพานแล้ว นี่เข็นมาแบบนี้เลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห รถสายพานไม่ได้ มันลื่น เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้มาอัปเดต สถานการณ์น้ำท่วมที่ลาดกระบังนะครับผม กรุงเทพมหานครนะครับผม ฝนตกแรงมากเมื่อกี้ท่วมหนักเลย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ